ผมวันนี้เราจะมาจัดการกับมะเขือเทศจานนี้ด้วยด้วยนายพีครับ คือเครื่องจักรการกินชั้นดีครับ เราจะเริ่มนะครับ ดูกันเขาจะใช้เวลาในการกินเท่าไหร่นะครับผมอ่า เราเริ่มกันเลยครับอ่า
ไหนร้องเลยไหนร้องเลย ไหนร้องเลยอันนี้เลย
นี่นี่นี่
การกิน
พี่ไม่ขายเม็ด
บ้านมีขาแคมะเขือเทศ
ทั้งถ้วยนะฮะทั้งถ้วยนะฮะ
ครับตอนนี้ก็เกือบหมดถ้วยแล้วนะครับผม
ขึ้นถ้วยแล้วนะขึ้นทานแล้วขึ้นทานแล้วนะ
ผ่านมาครึ่งทางครับ ดูสีหน้าเขายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม
ยิ้มอย่างเดียวฮะยิ้มพวกไข่ยิ้มอย่างเดียวนะฮะโอ้
บอกแล้วอ่ะ
กลืนฮะ กลืนเป็นพลัง
เราจะมาดูกันนะคะว่าพี่พีจะทำหมดถ้วยเลยหรือเปล่า มันคงแบบ
หน้าเราแล้วตั้งแต่ไหลแล้วอ่ะ
กูจะเกลียดมะเขือเทศอีกต่อไป
เดี๋ยวไม่ทันไม่
มาช้าๆกัน
เอ้ย
อร่อยไหมพี่ไม่ขายเม็ดเลย มีเม็ดไหม
ไหวไหมพี่
จะหมดแล้วนะฮะเลย
เย้เย้เย้
ครับ ก้นถ้วยแล้วครับผม
เลยแปดเม็ดเจ็ดเม็ดแล้วครับแล้วไม่ต้องเหลือหก ห้า อ่ะเริ่มอืดๆเริ่มสี่ สาม สอง หนึ่งเม็ดแล้วนะฮะ ยิ้มเลย
หมดแล้วครับผม ครับ เดี๋ยวครับ สำหรับวันนี้การป้อนอาหารสัตว์ก็ขอจบ ลงเพียงเท่านี้นะครับเอาครับ